บ้านเลขที่อาจารย์นะครับ173นะครับ173นะครับเลขบ้านเลขที่173เนาะ บ้านเลขที่อาจารย์บ้านเลขที่อะไร173จ้า นะครับผมจะพูดย้ำเสมอเนาะ แล้วก็ อะไรนะ กดไลค์แชร์จ้านะครับใครที่อยากได้นะครับก็ซีขึ้นมาเนาะนะครับใครที่อยากได้มณีนาคราชเนาะนะครับ650นะผมให้ทูบนะครับ5แท่งนะครับเอาไปเสี่ยงโชคเอาเนาะนะครับสวัสดีจ้าใครยังไม่ได้ครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยเนาะ ใครยังไม่ได้ ใครเข้ามาแล้ว นะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้านะครับก็ใครแคปทันก็ทันเนาะนะครับใครแคปทันก็ทันเนาะ ใครฝันอะไรนะครับ ฝันเห็นผู้หญิง ฝันเห็นผู้หญิงก็4ครับ แต่เมื่อคืนมีคนฝันนะเขาฝันว่านะครับ เขาฝันว่า ปวก ขึ้นบ้าน เลขที่73เขาฝันว่าปวกขึ้นบ้าน ประมาณนี้นะครับกดไลค์แชร์จ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะ กตกรมานิดสวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์เนาะ ถ้าเป็นผมนะครับน้อยก็เอาแค่นี้ นะครับน้อยเอาแค่นี้ 6:30เจอกันจ้า บุษบา นะครับ 6:30เจอกันนะครับทานค่ะทานค่ะ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝันว่าปลวกขึ้นบ้านฝันว่าปลวกขึ้นบ้านนะครับปลวกขึ้นบ้านนะครับบ้านเลขที่นะครับ มัน คือบ้านเลขที่อาจารย์ต้นก็173อยู่แล้วนะครับ ปลวกขึ้นบ้านนะครับใครเข้ามาแล้วเนาะ นะครับ ผมไม่รู้นะครับถ้าผมชอบนะ ผมก็ชอบเหมือนกันแหละบ้านเลขที่ตัวเองนะครับ173ผมให้ดูแค่นี้นะครับใครแคปทันก็ทันนะครับ ใครแคปทันก็ทันถือว่านะครับ ผมก็เล่าให้ฟังเนาะโอเคนะ นะครับถ้าใครงบน้อยครับวันนี้ เดี๋ยวมันอั้นก่อน73ครับ นี่ครับ เป็นแนวทางเนาะนะครับโอเคเนาะ ใครเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวคุยกันต่อนะครับ นี่ครับ มันออกทะเบียนรถเบนซ์ผมอะ751นะครับก็ขับรถคันนี้อยู่ตลอดนะ ใครเข้ามาใหม่นะครับ อีกแล้ว ปวดหัวไม่ต้องเอาครับเอาตัวนี้ตัวเดียว จ้านะครับผมเชื่อนะว่าทุกคนก็เชื่อเหมือนผมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อปลุกเสกให้ นะครับหลวงพ่อปลุกเสกให้นะครับหวยดังมันดังไปใส่บอดอกนะครับถ้ามันดังก็รอครับ ดังไหมเนี่ยมันดังไหม ดังไหม แล้วก็ อันนี้ดังไหม เนี่ยตัวเนี้ย641ตัวเนี้ยดังไหม ตัวดังไม่เอาครับผมไม่เอานะครับ อ่ะโอเคนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์จ้า กลุ่มนะนี่คือคนที่อยู่ในกลุ่มนะปังไม่ปัง ยังไม่เคยหลุดนะครับผมบอกเลยว่าผมยังไม่เคยหลุดนะครับปังไม่ปังไม่รู้ครับนี่คือคนที่อยู่ในกลุ่ม VP นะครับ กลุ่ม VP นะครับมีคนนะครับร่วมบุญกับอาจารย์นะครับเห็นไหม นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ คุณจะไปรู้ได้ไงนะครับคุณจะไปรู้ได้ไงนะครับพูดง่ายๆครับคือผมไม่รู้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่านะครับ อยู่มา3กลุ่มค่ะทั้งกลุ่มงบน้อยนะครับดีใจด้วยเนาะ นะครับ มันเหลือ นะครับแล้วก็ เนี่ย ผมจับให้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับก็นะครับเป็นแค่แนวทางให้เนาะนะครับสำหรับใครที่ดูในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตลบออกนะครับถ้าบัวที่ผมชอบคือ ครับ16เนี่ยนะครับเพราะว่าเลขมันอั้น นะครับ ครับแล้วก็ มีตัวไหน87 87เนี่ยไม่รู้ว่า ก็คือได้ไหมนะครับ87นะครับ แต่ตัวที่ผมชอบนี่ครับผมตัดเล่นตัวนี้ โอเคนะ ผมต้องบอกนะครับว่าผมจะลบออกนะครับใครที่นะครับผมบอกเลยว่าถ้านะครับ วันที่16กรกฎาคมนี้ถ้าของผมนะครับเข้า3ตัวเนี้ยนะครับผมจะมาไลฟ์สด นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าผมให้ไปแล้วใครแข่งไม่ทันก็ช่างแต่ผมชอบ932เพราะว่าเมื่อกี้ผมบอกว่า892ใช่ไหม892ในเมื่อ892มันดังผมไม่เอาครับผมเอาเลย932เม็ดเดียวผมชอบนะเพราะว่าสูตรคำนวณผมเนี่ยได้32สูตรคำนวณผมได้32นะครับตัวที่ผมชอบก็คือ3273นะครับ3273อะไรนะ ใช่จ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์แชร์เนาะนะครับ อันนี้มันเป็น ป้ายทะเบียนรถเบนซ์นะครับ เป็นป้ายก็คือตัวนี้เนาะ ผมให้ดู นี่ครับ มันเป็นตัวนี้นะ ใคร ไปหาซื้อก็คือลอตเตอรี่ ไป32นะครับ ไปซื้อไปนะ29มาแล้ว32มันเป็นสูตรคำนวณมันชอบมากๆ20เท่าไหร่ นะครับ ผมกลัวว่ามันจะ ดังไปไหม ผมเขียนอย่างนี้ พี่บุญมานะครับไม่รู้นะครับแต่ผมจะพูดในความฝันให้ฟัง คือผมฝันว่าผมขับรถแล้วก็ ป้ายแดง แต่ป้ายแดงนี้ในความฝันเนี้ย ในความฝันเนี่ย คือขับเบนซ์นะ ขับเบนซ์แต่ว่ามันป้ายแดงผมก็เลยไปค้นหาว่าเฮ้ยป้ายแดงเบอร์ป้ายแดงคันเก่าเนี่ยมันเบอร์อะไรนะครับในความฝัน ผมก็ไม่รู้ว่าป้ายแดงที่ออกมาตอนนั้นมัน2932นี่ประมาณนี้ผมก็เลยว่าเฮ้ย หรือว่าเมื่อคืนที่ฝันน่ะที่ฝันว่าขับรถไปทำบุญเนี้ยหรือว่าป้ายแดงจะมาประมาณนี้ ใช่ไหม ดีใจด้วยเนาะครับขอให้มาเนาะ นะครับมั่นใจมาก32อ่ะ ชอบมาก ชอบ นะครับเพราะว่าตัวอื่นมันอั้นหมดแล้ว แล้วก็73อะไรนะใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนิกกี้ เอาเอกสารมาให้จันด้วยนิกกี้ เอามาให้อยู่ที่บริษัทอยู่ที่นอกทุ่งนั่นแหละ นะครับโอเคเนาะ เอาเอกสารมาให้ด้วย บอกเด็ก เอาเอกสารมาให้บอสด้วย นะครับมันใครเพิ่งเข้ามาใหม่บ้างนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับ มาใหม่ค่ะนะครับมาใหม่ใครเพิ่งมาใหม่เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับก็ ใครแคปทันก็ทันไป อันนี้ผมจะ ลงให้ในกลุ่มเนาะ ผมจะลงให้ในกลุ่มนะครับไป อย่าให้มันอั้นนะครับเพราะว่ามันอั้น อยู่แล้ว โอเคเนาะ สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ ครับเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับขออนุญาตแป๊บนึง สั่งแล้วค่ะนะครับ สั่งแล้วค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับ 6:30 นเจอกันที่ไลฟ์สดนี้นะครับแล้วก็สรุปให้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับสำหรับวันที่16นี้นะครับ16กรกฎาคมนะครับผมไม่รู้นะแต่ในตัวผมเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ93 932เลขสวยไหม วันนี้